สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ Freedom World เราพาทุกท่านมาที่ร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งมีชื่อร้านว่าดาบนึกไก่อบโอ่งซึ่งพิกัดร้านก็คือทางไปบัวใหญ่ครับอยู่ระหว่างตรงข้ามระหว่างโรงเรียนกุดตุ้มวิทยานะครับมีอาหารอีสานมากมายเลยนะครับส้มตำไก่อบโอ่งปลาเผาหมูอบโอ่งนะครับมาถือไก่อบโอ่งโชว์เลยนะครับเป็นไก่อบโอ่งที่ให้ลูกค้าได้ซื้อกินกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นหน้าร้านนะครับผม แล้วเราก็จะมาดูการตำส้มตำนะครับ นี่จะเป็นส้มตำมากมายเลยครับ ที่กำลังให้แบบ ผมมาถ่ายตอนตำส้มตำให้ดูนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูเลย โอ้โห ดูสิ ตำ น่าอร่อยมากเลยครับผม แล้วก็เสร็จแล้วครับโอ้โห น่าอร่อยมากเลยครับ ก็มาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าก็เรามาซื้อกันนะครับ ผู้คนก็เริ่มมากันนะครับ จะมีช่วง แรกๆก็ยังไม่มาจะมาตอนช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็จะเป็น ของกับแกล้มนะครับ และนี่ครับก็คือไก่อบโอ่งนะครับ เขาก็หยิบออกมาแล้วก็จะมาหั่นใส่จานหรือไม่ก็ใส่ห่อกลับนะครับ โอ้โห เน้นๆเลยครับ เน้นๆ โอ้ เยี่ยมเลยโอ้ และนี่ครับลูกค้าครับยกนิ้วโป้งให้เลยครับ ตอนนี้ครับก็คือร้านกาแฟครับเลาะท่งคาเฟ่นะครับผมโอ้นี่นะครับก็เป็นก๊อตนะครับผม เป็นคนชงนะครับ เยี่ยมเลย โอ้โห ปึ๊บ และก็เสร็จแล้วครับผม เยี่ยม กาแฟเย็นจ้ะ และต่อมานะครับก็คือร้านร่ำรวยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม ผมก็ สั่งอาหารตามสั่งนะครับก็เป็น กะเพราเครื่องในไข่ดาวนะครับผมเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ มันคงน่าอร่อยมากเลยอู้ดูใส่เครื่องในเข้าไปครับ ครับใส่พริกขั่วลงไป ผัดเลยครับ ใส่กะเพรานะครับ คลุกๆนะ และก็จะเป็นกะเพราเครื่องในไข่ดาวโอ้โห น่ากินสุดๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นพอทำเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับรับประทานคราวนี้โอ้ยน่ากินมากเลยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกนะครับ ผมก็จะมีเขาจะปลูกต้นทานตะวันไว้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น รอบๆร้านนะครับ เป็นเก้าอี้ให้นั่งได้นะครับ แล้วก็จะมีลูกค้า ที่เป็นกิตติมศักดิ์หลายคนเลยนะครับ มีพลตำรวจเอก มีแบบว่าหลายท่านเลยนะครับ เป็นยศใหญ่ๆ แล้วก็มีผู้ว่านะครับ อดีตผู้ว่าจังหวัดชัยภูมิคนเก่านะครับ ก็จะมีนักร้องนะครับ นักร้องหลายท่านเลยนะครับ นะครับ ดูได้เลยนะฮะ ถือว่าโอเคมากเลยครับ นะฮะ
สวนดอกไม้ของเราก็สวยนะครับ สวยงามมากนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Freedom World ด้วยนะครับ